อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคทุกๆท่านนะครับอ่ะวันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันผู้ใดฝันก็ลูกหลาย่ายบ่ฝันย่ายมันซื้อหยังฮะแม่ติ๋มบ่
ฝันนี่ล่ะ
แม่ปุนอ๋อแม่ปุนมันฝันแม่น
โอ้ฟันเอาเลย
เพิ่นนั่น
บ่ดู
เพิ่นได้เรื่อยเพิ่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นต้องจุดธูปจุดหยังเนาะเห็นเลขน้ำผลไม้ไหวอีหยังพร้อมแม่นบ่แม่
เพิ่น แม่น เห็นเห็นน้ำหยังก็คือได้เพิ่น
ครับ
เพิ่นดวง
เห็นน้ำหยังก็คือได้
แสดงว่าคนมีดวง
แสดงว่าเราจะเป็นคนมีเส้น
ใส่ลูกผู้ใด
เพิ่นก็
ลูกผู้ใดผู้นี้บ่ครับอยู่ใกล้ๆนี่นะ
พี่เด้ลูกไป
เจร้านค้านี่ล่ะ
แม่น
อ๋อฮะบ่ต้องทายเอาหนาเพิ่นละ
เพิ่นไป
ให้เพิ่นเบา
ถามถามจากคุณแม่ซะก่อน
เพิ่นขึ้นไปพูนดุ
ไปคู่บ่ครับ
เพิ่นไปไสแม่
ไปใช้ทำนาคานะคือผู้เดียวเพิ่นสาย้นั่นเพิ่นสาย
โอ
โอ้บนสายพญานาคตัวนี้
นั่น แม่น
สายโชคลาภ
อืมเพิ่น
แสดงว่าไปบ่อยเนาะคันไปนี่ได้มาเลยเห็นบ่ค่ะ
คันไปคือได้โลด
เคยเคยไปแต่ละครั้งนี่
เพิ่นไป เพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่พูนลูกไผ่
เอาบ้านอยู่ไสก็เจ๊
บึงกาฬ
โอ้ยจะแม่นแนวมันเนาะเฉพาะเรามักโศกลาภ
เพิ่นกับบ้านเพิ่นก็อยู่พูน
ค่ะแม่
เพิ่นก็เที่ยวขึ้นไปพูนขึ้นเมื่อบ้านพูนเพิ่นก็เลยขึ้นไปพูน
อืม ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นไปยามใดมาเพิ่นก็ถึงยามนั้น
ไม่ขอเนี่ยนะ ถึงยามนั้นนี่
เพิ่นก็ถืออีดี
ค่ะแม่
แต่บ่ถือหลาย
ค่ะ
หากถือดู
ค่ะ
ยายน่ะบ่ถือดอก
เออเวลามานี่เขาบอกเข้าอยู่
บอกอยู่
บอกวัด
บอก
บ่ได้ปิด
บอกว่าทุกคน
นี่เด้ผู้ไปจับก็ได้นี่
ว้าด
เพิ่นบ่ได้
อันนี้ไปยังได้จับยำนั่น
บอก
หลานเพิ่นได้หลานปู่ดื้อ
ผู้นี้บอกไปจับผู้นี้หน่อย
ผู้ผู้นี้นั่นเกี่ยวแก่กับอันนั่นไหม
พญานาค
แม่น
สิซื้อถึงกันได้เห็นบ่แม่ อันคือ
ไห้วืกวืกแล้วไปหอด
คือหลานเนี่ยเนาะหลานสาว
สื่อสารสื่อสารกันได้เพราะว่าเป็นหลานเพิ่น
อ๋อคน
ไปหอดไห้วืกวืกเลย
คนที่เป็นหลานสาวนี่คือพ่อไปนี่มันแบบสิเป็นอาการขึ้นเลยเห็นบ่
เออ
อืม
โอ
เป็นจังคือแสบหูแสบ
เพิ่นเป็นหลานเพิ่
้
ตา
นน่ะนี่
โอ
ถัดไป้ก็คือไปหาเพิ่นไปเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องไปหาเพิ่นก็ต้องผู้นี้
แสดงว่า
ไปจับ
อันลูกไผ่ซื้อว่าจะได้ก็ เออเพิ่นเพิ่นต้องไปบอกไปครอบแม่นบ่เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็คือขึ้นไปขอเพิ่นก็อยู่พุ่นบ้านเพิ่นอยู่พุ่น
เพราะว่าอยู่บึงกาฬแม่นบ่ค่ะ
ลูกไผ่ก็ไปบนได้คู่อยู่คนแหล้วสอบติดคู่
เวลา อื
ก็ได้อยู่คนละไปบนเพิ่นแหละ
ม ค่ะ แสดงว่าเฮาสิไปไสมาไสหรือว่าขอโชคลาภเฮาสิบบ่บอกเพิ่นแล้วก็ครอบเพิ่นไว้
เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา แม่น
หน้าที่การงานการเงินก็เว้าแม่นบ่คะแม่
ลูกไผ่ไปสอบไปสอบคู่สอบใช้บ่ได้ก็ไปสอบอยู่หัน
เพิ่นสิติดต่ออยู่ตลอด
ก็ไปสอบติดบน
อืม
นี่ลูกไผ่เพิ่นไป
หัวหมู
ค่ะ
สอบครูก็สอบอยู่พุ่นก็ได้เป็นครูสอนอยู่พุ่น
ก็ติดอยู่พุ่น
ค่ะ อื
ไปเขาจะเอาเก่าคนในที่สองถูกไป
อัน ค่ะ
โอ้เก่งเนาะครับเนาะ
อัน
ถือว่าเก่ง
เอาก็นี่แหละ
อันนี้
เรียนเก่งเนาะครับ
บนปูบ่เก่งบ่เก่ง
บ่ครับ
แสดง
ดอกเขาว่าบ่เก่งผู้เขาเจ้าถึงเก่ง
โอ้ขอบารมีปู่เพิ่นเลย
ลูกไผ่มาอยู่นี่ถือ
ขอบารมี
ให้
ถือเลขจักเทืออะไรอีแม่
ปูให้เลย
ครับ
ยายนี่บ่
แต่พัดลูกไผ่มาอยู่น้ำนี่ถือเลขจักเทือแล้วลูกถามเนี่ย
โอ้ยก็ถือกหลายเทื่ออยู่นั่นแหล
โอ้ยมันก็นับเรือบ่ไหว
้ว
ฮะ
ก็ถือกหลายเทื่ออยู่นั่นแหล้ว
นับเทื่อบ่ไหวเพิ่นว่า
มันบ่ได้หลาย
เขาบ่ถือเทื่อหลายเทื่อละ10บาท20บาท
อันตัวเลขนี่เอามาจากใส่เอามาความฝันบอกให้ว่าไปขอเอา
ขอน้ำปู
ก็เพิ่นขึ้นไปขอนำปู่พู้นแหละเพิ่นเที่ยวขึ้นเมือบ้านเนาะเมื่อหาพ่อเพิ่
เพิ่นได้แดงครับ
บ่ได้แบ่ง
นหาแม่เพิ่น
ขอเธอใดใดเท่านั้น
ก็ได้ซุเทื่อเดะล่ะ
อันเทนาขึ้นไปก็ได้เลย
ค่ะ
ว่าจะได้ไปผูกแขนลงมาดอกได้ที่จะสีจะสีลงมาเนี่ยก็ได้โลด
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไป
อืมถ้าไปปุ๊บเพิ่นสิมีแนวให้ทั้งตัวเลขโชคลาภพร้อม
ให้ตลอดได้ตลอด
บ่แม่ อืมแล้วงวดนี้ได้แม่
ไป
เพิ่นซิมไปตัวใด
เพิ่นยังบ่ทันได้ว่าบ่จั่งใด
ตัวใดเจ้
อืม
อืม
บอกยายแล้วบ่
ทันได้
ถ้าจะบอกแล้ว
บ่ทันได้บอก
โอ้แสดงว่ายังบ่ฮู้เด้อคุณยายเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเป็นตัวเลขตัวใด
ยังบ่ทันรู้
เพิ่นฝันเอาบ่ส่วนมากครับ
เพิ่นได้มาจาก
ก็เพิ่นก็สิ
ส่วนมากก็ฝัน
อันนี้
ฝันเกี่ยว
อืมได้จากความฝัน
เพิ่นก็ฝันเกี่ยว
คันคัน
ฝันเกี่ยวกับปู่
กันกับพุ่นล่ะ อือ
ถ้าฝันก็คือฝันเกี่ยวกับปูเลยบ่ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับพุ่นล่ะ
ฝันเกี่ยวกับแม่กับหยังแหละผู้ตาย
อื
ซุม
แหละ
โอ
ม
ซุม้พ่อซุมแม่
ฝันเห็นแม่กะ
ครับ
ซุมปู่อยู่พุ่นล่ะเพิ่นก็ฝันเกี่ยวอยู่พุ่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นสื่อสารกันตลอด
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันเพิ่นได้อันเจ้เพิ่นได้เลขมาเดี๋ยวเพิ่นสิบอกแม่ตลอดบ่
บอกหมดซุคน
ค่ะ
บอกเบิดบ้านบ่ครับ
บ่ได้ว่าแต่แม่บอกซุคน
บ่ได้แพงเลขพร้อม
บ่
อืม
ผู้ใดมาหาก็คือเพิ่นบอกผู้นั้น
หาลางคนก็ฮอดมือก็ลืม
อืมเฮาบอกอยู่บางคนบ่มีโชคก็ลืมแม่นบ่ค่ะ
ก็ลืม แต่ยายก็ยังลืมเลย
หาลางคนก็ซื้อบ่ได้มันอั้น
อืมบางเทื่อไปเจอเลขดังก็บ่ได้เอาเนาะ
บ่ได้เอา
เพราะว่ามันได้ครึ่งเพราะว่าได้หน่อย
แม่นเคยเคยเป็น
ค่ะ
เอาถามไปเอา
จั่งซั้น
ค่ะ
คนเดียวเนี่ย
สรุปก็คือเดี๋ยวจะรอนะคะ พี่น้องจะรอเป็นตัวเลข
แต่ว่างวดผ่านมาได้อยู่บ่แม่ ได้บ่
บ่
บ่ได้บ่ครับ
เพิ่นรุด
ไปหือเลข
บ่ได้
อ้อย
ยายตันเด้พากันหือเลขยายตัน
อ๋อ
งวดงวดที่แล้วอันได้ยิน
เบิดปี เลขข่อยนั้นเลขได้
ครับ
เจเพิ่นว่าเห็นอยู่ไอ้บักสมเขียว
หนึ่งเจ็ดห้างวดบางอย่างหั่น
หนึ่งเจ็ดห้า
หวาน
อืมเพิ่นเห็น
เออบ้านนี้
เราเห็นอยู่สมเขียวหวานหนึ่งเจ็ดหาที่เล่าไอ้บวงสรวงอ่ะเพิ่นว่า
แหละมื้อเพิ่นเลี้ยง
ที่เลี้ยงที่เลี้ยงเจ้าที่บ้านแต่เจ้าว่าไปเล่นเลขได้ตันเจ็ดแปด
เลี้ยงเจ้าที่แต่แม่บ่ฮู้แม่นบ่
หูเล่าแหละเป็นผู้เบิง
รู้อยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
ข่อยแหงจับ
อ๋อ
อืม
ข่อยแหงจับมาให้เราเบิ่งอีแม่มาเบิง
น่ะ
เพิ่นก็เอามาให้เบิ่งอยู่
มาเบิงเลขคือมาคังมาแน่เด้ปุ้ยเขาว่าหนึ่งเจ็ดห้า
ส สรุปแล้วบ่แม่นบ่ได้เลข เลขนั้นได้อยู่แต่
ได้
เลขได้
คนบ่ซื้อ
บ่เอาคนบ่เอากล้วยเข
แต่ว่าคนบ่ซื้อ
เออ
กันยังว่าจิตใจบ่นิ่งเพิ่นเลยบ่ให้
อืมแม่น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 ความเจ้า
ครับ
คันเจ้าของที่กล้วยเขนี่คือสิบ่ได้ถ้างวดได้นิ่งซื่อๆอยู่แบบว่าบ่นั่นหันนิ่งคือเอาของเจ้าของได้คืองวดนั้นได้
อืม มันต้องมั่นคงเนาะ อืม
งวด90น่ะข่อยก็ถือ
ซั้นซั้นเพิ่นถูกงวดใดก็ผู้อันออกไปจากกันบาง
มุ่งมุ่งมั่นแต่เลขของเจ้าของนี่จะจะ
เออบ่บ่
อย่างนี่
ถือเลย
ต้องลืมนะแม่บ่ต้องกล้วย
ผู้อัน
ครับ
เขของอยู่เฮือนเนี่ย
ลูกผู้พี่เพิ่น
ครับ
ค่ะ
คือของที่เพิ่นให้คืออยู่เฮือนเฮานี่เพิ่นให้อยู่แล้ว
ถูกนำทุกทีเลย
ถูกตลอด
ครับ
บ่ต้องไปหาทางอื่น
บ่แม่ อันผู้มาวังหันนะบ่
แม่น อันผู้ไปว่างหั้นน่ะ
ซื้อว่าจะได้ก่อนวังหันลืม
ไก่
ไกล
อ๋อเอ่ยไกล
คันผู้นี้ถูกผู้นั้นคือถูกนำโลดถูกหลายถูกน้อยคือถูกนำกันโลด
อืมเพราะว่าเพิ่นสิมาแล้วเพิ่นสิถามมันบ่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอั่นประสานกันอยู่ตลอดนั่นแหม
มาอันนั้นกันตลอด
อันนี้มันคุยกันตลอดแล้วมันจุดประสานเลขอยู่นี่
แม่น แม่น
อืม
บ่คุยหยังคุยแต่เรื่องเลขกันมาหากัน
คุยแต่เรื่องเลข
อ่ะสรุปแล้วตัวเลขของเจนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเจจะไปถามเจเพิ่นว่าวันนี้เพิ่นได้ตัวเลขหรือยังแล้วก็ว่าได้เลขตัวใดงวดที่ผ่านมานี่ได้หนึ่งเจ็ดห้าจากเลขที่ไหว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จากเอ่อผลไม้ที่ไหว้มันอยู่ในหันหนึ่งเจ็ดห้าตัวเลขที่เขาคือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
นะคะ เพราะว่าเจเพิ่นที่เป็นคนที่มีดวงมีโชคนะคะ ในการเอ่อเสี่ยงโชคลาภอาจจะเป็นเลขฝันนะคะ หรือว่าเลขธูปเนาะ
เพิ่นน่ะ
แล้วก็เลขไปหาปู่พญานาคนะคะ
เขียนขึ้นในผลไม้ บ่ได้เขียนเองบ่ครับ
บ่ได้เขียนขึ้นเองว่ะ
ไผสิไปเขียน
โอ้แนมเห็นเลยบ่ครับ
ผลไม้เอามาไหว้
เดี๋ยวรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเอาไหว้หลายเก้า
มากยังครับอันนั้น
มักเสลี่
มักเชอรี่
อย่าง
จ้ะผลไม้เก้าอย่าง
อ๋อ
หมากสลี
ที่ใบ
ครับ
มันหน่วยหน่อยๆบ่แม่นบ่
บ่หน่วยใหญ่ๆจะคือบักอันแอปเปิลเฮานี่
โอ้ยหมากสาล
บักสาลี่
ี
เออสาลีคืออยู่
จั่งซี้แหละ
เออหน่วยใหญ่น่ะบ่มีผู้จับเอาบากอันไผก็บ่เอา
ครับ
คือคือลาเพิ่นออกมาแล้วไผจะได้ก็หยิบเอาไปกิน
เขาเอาไปหมดเหลือเท่านั้น
แต่ว่าเจ้าของสิถามนำหลังหมู่
อืม ครับ
เหลือหน่วยสุดท้ายแม่มาเบิ่งแม่
อาจะได้กันลูกสวัสดีค่ะน้อง
อ๋อ
สวัสดี
หยังลูก
ก็เลยเห็นตัวเลขบ่
ค่ะ
น้องน้องอะไรคะ
เหมย
น้องเหมยนี่นี่ผู้ซื้อ
น้องเหมย
ฮะ
ผู้นี่ละซื้อบ่ลูก
โอ้ นี่บ่
นี่ล่ะ
นาคน้อยบ่ครับเนี่ย
นางนางหน่อยแมันบ่
ผู้อัน
นาคน้อยตัวเนี่ย
ผู้ไปจับดุๆนั่นผู้นี้ล่ะ
ใช่ใช่ไหมลูก
อ๋อ
ได้มาตลอด
อีหลาแม่นางหน่อยบ่
พวกอยู่ท่าเรือได้เท่าละสามแสนไปยาม
เขา
ครับ
ใดหาแต่เล็กหน่อยกาฬสินธุ์
เขาไปนี่เขาสิถามหาโลดน้องเหมยคนกาฬสินธุ์
บ่ครับ
เขาที่ทาโลด
คันมานี่
จะได้ก็แม่
มาแล้วบ่เขาว่า
อันนี้คือน้องเหมย
เขาถามหาแต่อยู่ไสก็ได้ พวกนักท่องเที่ยวพวกนะเขาขึ้นไป
พวก
ครับ
หลายๆนะแม่
ท่าเรือแล้วก็เจ้าทาอยู่หันคันย่ามไปอยู่หอยมือไป
บ่
เขาทาแท้ทาให้น้องเหมยคนกาฬสินธุ์นี่ไป
อ๋อ น้องเหมยไปคันไปนี่คือจับบ่
เพิ่นเพิ่นจะมีเส้นบ่ครับ
คือเราจับ
จับปูกับหายหลดแล้ว
ถ้าจับนี่จับปิงปองบ่ลูกถึกถึกจะได้ลูกถึกเป็นโตตรงๆบ่ฮะอีหล่ะ
ก็ เออเป็นตัวตรงๆแล้วก็กลับบ้าง
ฮะ
ฮะ
ทางเธอกับกลับ
ลางเทื่อก็โตกลับจังซี่บ่
อีหล่าจับโชคให้บ่ลูก
บ่กลับจักเทื่อในของเราตรงเลย
ตรงบ่แม่
แม่น
ป๊าด
อ่ะแสดงว่านาคน้อยอยู่ใกล้ๆเพิ่น
น้องเหมยอายุจักปีลูก
สิบจะสิบเอ็ด
อีอีหล่าเคยฝันบ่
เราเป็นนางน้อย
เพิ่นเป็นนาคน้อยนะครับ
เคยฝันเห็นปูเห็นยาบ่ลูกนี่จะได
ก็เคยอยู่
ฝันแบบใดลูก
แต่ไปเพิ่นยังหมู่บ่เห็น
ฝันว่า เขาก็อยากมาอยู่นำ
ตนเห็นตัวเพิ่นก็ยังเห็นน่ะ
อ๋อฝันเห็นวานเป็นปูยาหรือปูหรือยาลูกอยากมาอยู่นำ
ปู่
อ๋อปูอยากมาอยู่นำอีหลาบ่ลูกอ๋ออีหลาว่าจะได้บาทนี่
คันไปเพิ่นก็เข้าสิงเราอยู่แหล้วเนาะ
ให้มาบ่ลูก
อืม เพิ่นจะมาลงล่างเลย
ให้มาอยู่
ลงเข้าล่างเลย
อ๋ออีหลาให้มาอยู่
ครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่หลาไปอีหยังกับบึงการบ่แม่
ฝึกการจ้ะ
ไปบึงการอีหลาก็ไปเจอปูอยู่พุ่นบ่ลูกไปหาปูอยู่พุ่นบ่
นั่งเรือไปนั่งมาได้ปูอะไรใส่ชุดขาวไปเลยได้
จ้ะ อ๋อใส่สุดขาวไปเลย
บ่ครับ
นั่งอยู่หน้าเรือเราเลยแหละ
บ่แม่
ฮะ
ฮะ
ปู
เจ้าของอัน
บ่ครับ
บอก
เจ้าของเรือว่าเด็กหน่อยเขาจะเห็นดอกเพิ่นว่าคันผู้ใหญ่เขาบ่เห็นดอก
อืม
นะคะนี่นะคะพี่น้อง อันนี้คือ
ไปหอดก็แก้วว่าอีแม่นี่คือผู้ขี่เรือบ่ได้ด่าแถวยา
แม่เขาเอิ่นว่าสายยานพญานาคเนาะ
แม่น
โอ้สายยานพญานาคพี่น้องอันอยู่ไกลๆเฮานี่เองนะคะอันนี้ก็บ่รู้เนาะขี่รถไกล
จับปิงปองก็แม่นแม่นบ่ลูก
ซูมือ
อืม เดี๋ยวเสียปิงปองให้จับลองเบิ่งเนาะเพื่อโชคดี
นี่
อืม
เอาปิงปองมาให้จับมาสั่น
บอกปูมันก็หายไปเด้อปูน่ะ
เราก็บ่ได้ไปหาปูเนาะ
บ่
ไอ้หลานนั่งใส่ลูกนั่งนี่บ่เอานั่งนั่งนี่
พอปูแล้วอัน
แอดแอดมินเขาคือเตรียมพร้อมแท้เนาะ
ฮะ
เตรียมพร้อมแท้วะเพิ่นสิเอาแนวมาให้จับโชค
ลุงโน้ไปเอาปืนลงใส่หม้อให้แม่นี่ไปลูก
แม่มานั่งพี่ก็ได้จ้าแม่มานั่งน้ำร้าน้นี่
โอ ยแม่อ่อน มาแต่อันนั้นมาแต่ตัดไม้พุ่นบางหัน
บ่
ลูกบัก
โอ้ร้านนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
กกมีให้ลูกไปห้านกกมี
บ่โอ
ผมเขาเจ้าบ่ขายเห็นไป
้
ย่านลม
จับยามใดอยู่พุ่นนั่นบึงการบ่ขายเลย
บ่ธรรมดาตัวนี้
เพราะว่าบ่ขายเด้อคันเลขอยู่ว่าซั่นสิจับ
เราไปแม่ได้ขี่เรือความแล้วเนาะคุณพูด
อันจับได้ท่าเรือโทรบอกกันนี่อันเลย
ผู้ลังกาอันใช้ชุดชุด
ไปผู้ลังกาสูงๆบ่ลูก
อัน
แม่น
อ้า
ขึ้นทำหน้าท่าหาปูหมดแล้ว
ลูกปิงปองอยู่ในของโคตรเท่
เราไปตลอดเด้
เออ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้สิให้จับโชคให้บ่บัดนี้
เอาให้นาคหน่อยเพิ่นจับโชคให้
ให้นาคน้อยขอโชคกับนาคหน่อยว่าสั่นมาเจอหมองโชคตัวนี้เนาะแม่
แป๊บเดียว
โอ้ยหลาอีหลาเคยจับมันได้ตรงๆสิลูกจัดพี่น้องเอาเอาเด้อบานนี่ถ้าสั่นก็คือสิขอให้จับเป็นโชคได้งวดวันที่สิบหกเนาะแม่เนาะ
อืม
เนาะเฮาเฮาต้องอันนั้นบ่นี่
ให้เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานขอจากปู
บ่แม่นเฮาต้อง แต่งแต่งขันแต่งหยังบ่เฮ้อเอ้ย
ให้เพิ่นจับเลยเด้อ
โอ้ต้องถามเพิ่นซะก่อนให้แต่งขันบ่นี่
บ่ได้แต่งแค่เทื่อได้ปูถึงก็มีแต่จุด
ขันหา
อ๋อล่างปูลือเนาะครับเนาะ
เอาอันซะก่อนเพิ่นเขย่าให้
ขอโลด
เอ้ยมันสิ
อัน
ครับ
คือบ่
บ่แล้วมันมาหอดมาถึงแล้วเนาะจุดไต่ตามต่อพี่น้อง
อ่ะตัวแรกน้องหยังก่อนน้องเมยบ่
น้องเหมย
น้องเหมย
น้องเมยเอา เป็นลูกหลานสายพญานาคอะชู้มันนะน้องเมยเลขหยังอ่ะ
ไหนลูก ศูนย์ค่ะ
อ่ะตัวแรกเป็นเลขศูนย์นะครับ
เอาใส่ก่อนลูก ใส่น้ำกันเลยแม่ได้จังเลยเอาเด้อพี่น้องน้องเหมย สายยานพญานาคนะคะท่านผู้ชม
ตัวที่สอง
หนึ่งเอาเงียบเจ้า
เป็นเลขหนึ่ง
หนึ่งนะคะ ตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ตัวที่สามเนี่ยว่าเด็กเก่าเลขเจ็ดนะครับเอามาตัวเดิมตัวนี้
เจ็ด ปาดเด็กเก่ามากตีนี่
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
พ่อสวัสดีค่ะ โอ้ถ้าแม่นจับก่อนเลขออก <laughs> เป๊ะเลยนี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะแม่
อืม
ฮะ
เออเขาจะออกจากเก่า
จังหวะ
กับบ่แน่นะครับอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งจังสี่ก็ได้ครับ
ก็บ่แน่เด้ มันหามันกลับเนาะ
อันเมื่อกี้สามตัวขอไม่ได้บ่สองตัวเพิ่ม
หนึ่งศูนย์เจ็ดเห็นนะครับ
เอาแม่เอาแม่ลองดูดู
เอาขอสองโตวกันนะ
เนาะ เพราะว่าอันเฮาแบบเห็นมันเป็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขย่ากัน
เป็นตาบ่ได้
เก่า
ฮะ
ให้ไผซะ
เป็นตาบ่ได้
แน่
เป็นแต่บ่ได้
คือว่าแนวนั้นลูก
ก็ออกอยู่กับเราเอง
โอ้เพิ่นสิเว้าเอง
อืม
บ่แน่เพิ่นว่าเลขเก่ามันสิมา
ก็บ่แน่อาจจะสิ
อะไรคะ
เลขหนึ่ง
แน่หนึ่งมาอีกแล้วเจ๊เลขหนึ่ง
ได้ตัวเก้าเขาก็ไปออกตัวไหน
ฮะ
ถ้าเขาเห็นแล้วแต่ตั้งได้เลยตัวเก้า
นั่นจะไหนบ่
ปืนมันบ่ได้ดอก
ฮะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้วัดนะ
หกหก
เลขหก
เลขเจ้าเลขเจ้า
หนึ่งหก
อ้า
สองตัวจับได้หนึ่งหกนะครับ
พี่น้อง
เอากับพิจารณาไว้นะครับ
ได้ได้ยิน
นี่ก็เป็นลูก
ได้ยินแม่น้องเมยเว้าอยู่ว่าตัวนี้แหมลูกจะได้มาจับตรงกันแท้
อันนั้นอย่างไรได้เท่านั้นนะ
ฮะ
เมื่อกี้เราเว้าอยู่แหม่เจแหม่หนูลงเงืดเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง เนาะ
คุณแม่บอกตัวใดก่อนก่อนนะ
หนึ่งเก้าแล้วว่ะ
หนึ่งเก้า
แมน
อ๋อแต่ว่า
ก็เลยได้ตัวเลขตัวนี้
เมื่อกี้เป็นหนึ่งหกเด้
ไม่ใช่ให้แม่เราบอก
เรียกเขาไม่ได้เก้าตัวเดียวกัน
กันหนึ่งหกกับเก้ามันตัวเดียวกันแล้วว่ะ
อ๋อตัวเดียวกันแม่นบ่
แมน
หันหัวขึ้นก็เป็นหกเนาะหันหางลงก็เป็นเก้า
เป็นยังไงลูก
อืม
ปูเพิ่นซื้อว่าจังได
สรุปตัวใดลูก อีลาตัวใดเว้าให้ฟังในสามตัวกับสองตัวเมื่อกี้
ปูเพิ่นซื้อว่าจังไดเนี่ย
เราก็
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะตัวแรกสามตัวแรกเนาะแม่เนาะศูนย์หนึ่งเจ็ดบัตรตัวที่สองมานี่
หนึ่งหก
หนึ่งหกตัวแรกก็พ่อหนึ่งหกบ่พ่อโอ
เขาจะออกตัวเก่า
มันสิออกตัวเก่า
้
ก็ยังว่าฟันเห็นยายนั่นบ่เอาหนึ่งเล็กหนึ่ง
จักแล้วอย่ามันออกเลขล่างนะหนึ่ง
ครับ
หกกับหนึ่งเก้า
อืม
หมดก้อนน่ะมันออกหนึ่งหนึ่งหก
ยานมาออกเด็กลาง
มัน
ครับ
ก็พ่อ
มันไกลแล้วก็บ่แน่คือกัน
มันออกบน งวดนี้ที่มาออกลางเด็กตัวเก่า
ได้มันออกตัวเก่าสิบหกมาเลขล่าง
พ่อร้านนี่เป็นคนมีเส้นบ่พ่อ
เออ
เป็นจังไดคะพ่อ
มันก็เคยไปเอาอยู่เรื่อยนะเด็กมันก็เอาอยู่ตก
ไปเอาแล้วได้อยู่เรื่อยบ่ค่ะ
ปูลือบ่ครับ
ได้เคยเคยไปนี่มันได้หรอก
ถ้าไปย่ำใดได้ย่ำนั่นบ่พ่อ ไปก็คือจับปิงปองนี่แม่นบ่
คัดไป เออเขายังไม่ได้ไปน้ำเขามีแต่เขาไป
อืม อันนั้นทูบลูก เอาอยู่บ่ทูบไปเสี่ยงอีกบ่นี่เพิ่นใหายซ้ำนี่เด้ทูบก็มีค่ะสิเอาทูบ
ปูเพิ่นบอกว่าจังไหนเพิ่นจะให้สามตัวตรงเลยบ่ครับ ปูมาสะกิดบ่
จะคิดว่าแม่อยู่เรื่อยแล้วก็บ่มั่นใจเราคือกัน
สสรุปแล้วก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเพิ่นน่ะ
อีหลาซื้อ
ตั้งสมาธิก่อนกำลังซื้อกับปูอยู่
ซื้อปูได้บ่ตอนนี้ ที่เฮาจกสลากนี่ซื้อปูได้บ่ลูก
ฮะ
กูก็ลือดิ
นี่เพิ่นว่าซื้อได้จะได้พ่อถามเบิ่งกันดูพ่อ เพิ่นว่าจังไดลูกหล่ะ
โอ้ยคันเลขเขาก็ FC เขาเอาเงินมาให้น่ะ
โอ้ได้อยากได้ชุดนักเรียนอยากได้เกิบก็ได้
โอ้ได้ค่าขนมเลยเนาะครับเนาะ
อยากได้เกือบ
กระเป๋าเนาะ
อันนี้บ่มีแล้วแม่ก็หาของเขาเจ้ามาให้
จ้ะ
ปู่เพิ่นจะให้บ่ลูก ปู่เพิ่นว่าจั่งใด
เดี๋ยวให้เพิ่นถามปูก่อน
บ่ได้สอเด้คันให้คือให้
เนาะ
บ่ครับ
เออบ่ได้ถามนำดี
เพิ่น
บ่ถาม
นำได้เลย
เพิ่นให้ยังได้ให้
เพิ่นสิเว้าเองเนาะพ่อ
เออ เออมันดอกให้แล้วก็แล้วไปเลย
ค่ะ
เออ
อันนี้ถือว่าให้แล้วล่ะ
ให้แล้ว
บ่ต้องสอดอกเนาะ
บ่สอบ่ได้สอนี่คือใจบ่ดีสอนี่
สอหลายย่านเพิ่นว่า อ่ะสรุปตัวเลข
มันสิสลาย
อืม
พี่น้องก็
ไปเลยนะ
สิเอาตามนี้นะคะ
คันบ่นิ่งคือบ่ได้
เออ
เนาะอีพ่อเลขเก้ามากเนาะพ่อเนาะ
วันนี้วันพระได้บ่เนี่ย
โอ้ย16แล้วเลยพระ
วันพระนั่นอยาก
ครับ
ปูไว้ไหน
สาม
สามสิบบาท บ่แล้วบ่แล้ว
เอาว่าเป็นหยังลูกว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
บ่ได้ทายกับบ่ว่ากันถามเบิ่งซื้อดอก
อืมบ่ทายหรอกนะอืม
เอาก็บ่อันนี้ลูกล่ะเออ
แม่ก็ บ่เคยได้ให้จับให้จับแต่น้ำปูไปพุ่นผัดอันมือหนึ่งว่าจับปูมือหนึ่งผัด
เออ
ลวกปิงปองไปหาปูผัดอยู่พี่ผัดบ่เคยได้ให้เฮ็ดอืม